ครับ สวัสดีครับ ยามเย็นที่บ้านป่าบงเปียงนะครับ นาขั้นบันไดอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ด้านหลังของดอยอินทนนท์ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้เดือนสิงหาคมนากำลังเขียว